ต้องแต่งตัวนะครับเพราะช้างที่จะเข้าทะเลช้างก็จะเป็นช้างเด็กช้างเด็กก็ผมไม่มีการใส่แยงนู่นนี่นั่นต่างๆไม่ต้องใส่นะครับที่จะเข้าทะเลช้างนะครับก็แจ้งให้ทราบกันนะครับสำหรับช้าง
บรรยากาศยามเช้า
นะครับ อ่าบนหน้าช้างท่านต้องเตรียมครับผมแยงช้างของท่าน ไม่ต้องถอดลงครับผมแล้วก็มารับรับนะครับเพื่อจะแต่งหน้าช้างแต่งหน้าช้างหรือการที่ช้างแต่งงานที่เราเข้าใจกันนะครับเป็นการที่ช้างแต่งหน้ายังไงให้มันสวยงาม ในการบวชหน้าช้างประเพณีของเราในการแต่งนะครับในการเขียนชื่อต่างๆครับผมนะครับ ก็ตามนั้นนะครับนอกสำหรับการบวชหน้าช้างนะครับรับรถของทาง เจ้าที่ครับผมแยงก็ไม่ต้องเอาลงนะครับสำหรับ ช้างที่จะเข้านะครับขบวนนะครับในการเข้าฉาก
บรรยากาศยามเช้านะคะ
นะครับช้างบนหน้าครับผมยี่สิบห้าเชือกครับหาแจ้งให้ได้รับทราบกัน นะครับนอกนั้นนะครับต้องเข้าทะเลช้างหมดนะครับรวมถึงช้างศึกด้วยนะครับเข้าทะเลช้างเสร็จก็มุฟกลับมาแล้วก็มาแต่งตัวมีเวลาอยู่ครับผมทันอยู่ครับแจ้งให้ได้รับทราบกันนะครับท่านใดที่มาแล้วนะครับยังไม่ได้รับชุดชาวกวยครับผมติดต่อรับได้นะครับกับทางทีมงานเจ้าที่ของเรานะครับรับชุดชาวกวยก่อนครับผมนะครับท่านต้องใส่ชุดชาวกวยในการเข้าฉากทะเลช้างครับผมจะรวมช้างทั้งหมดนะครับพันจันอาพันจังงานช้างจังหวัดสุรินทร์ของเราปีนี้ก็ถือว่า ช้างก็ ไม่มากนักนะครับก็คงจะนะครับไม่อะไรมากมายสักเท่าไหร่ นะครับเราก็แจ้งให้ได้รับทราบกันนะครับเพราะบางท่านอาจจะสับสนในการที่จะแต่งตัวในการเข้าฉากต่างๆ
บรรยากาศยามเช้าก่อนช้างเข้าฉากนะคะ อ้อมพามาแวะดูก่อนแอบดูเขาแต่งตัวนะคะ ข้างหลัง ยืนงงในดงช้างนะคะ นี่น้องจุ๊บแจงหรือเปล่า มายืนงง ในดงช้างนะคะ ตอนนี้ควานช้างก็
อ่ะเอาอย่างนี้นะพี่น้องครับผมนะครับก็มากันแน่นช่วงนี้เนาะนะครับชุดนะครับเดินชุดชาวมวยนะครับก็ทีมงานทาง
เริ่มทยอยเดินมากันนะคะ รอเข้าฉาก
อาจารย์ นะครับเดี๋ยวมาเสริมครับผมท่านอาจจะไม่รับนะครับที่อยู่ที่รถครับหมดแล้วอ่าครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจกกันทุกเรื่องแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราแป๊บนึงครับผม
มีแต่งานสวยๆเลย
นะครับเราไม่ได้ตอนนี้ก็กำลังทีมงานกำลังนำชุดมาส่งนะครับเพื่อมอบให้ท่านต่อนะครับผมอาจารย์ใดที่ได้รับชุดแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับเตรียมความพร้อมกันได้นะครับพี่น้องครับผมนะครับวันนี้เราแสดง
เราจะไปทางไหนต่อดี เนี่ยเป็นจุก
ซ้อมใหญ่นะครับซ้อมใหญ่ก็เสมือนจริงนั่นแหละนะครับเสมือนจริงทุกอย่าง
วันนี้เป็นวันซ้อมใหญ่นะคะ
นะครับเสมือนจริงทุกอย่างนะครับแต่งตัว นะครับก็บางคนนะครับก็ไม่มีเสื้อใส่นะครับ
อนุชนาคนะคะก็กำลังแต่งหน้านะคะ ทางนู้น
ด้านอีกด้านนอกอีกนะครับก็จะเป็นนะครับการแต่งตัวแบบโชว์หุ่นของท่านนั่นแหละนะครับผมเขาฉากนี้นะครับ
นี่ก็จะเป็นศาลประกรรมที่อยู่หลัง
ก็
ลานแสดงช้างนะคะก็จะมีการบวงสรวงก่อนที่จะแสดงช้างทุกครั้งนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่คำพุทธ
ท่านใดที่ยังไม่ได้รับชุดผมนะครับรอแป๊บนึงครับชุดหมดแล้ว นะครับตอนนี้ก็ยังนะครับงานยังรับสำหรับทางอาจารย์
หนูไม่ได้หนีเที่ยว <laughs> หนูแค่มาก่อนเดี๋ยวเฟิร์นก็มาตามนะคะ
ทาง ชุดให้อยู่นะครับผมจะมาส่งให้นะครับ อ่านะก็แจ้งด้วยครับคนไหนที่ยัง ไม่ได้นะครับคนไหนยังได ก็ไปกินไปแล้วกันครับ
มาแอบดูเขาแต่งตัวค่ะ แอบดูด้านหลังมาแอบดูเขาแต่งตัว บริเวณโดยรอบนี้ก็เป็นช้างที่มารอเข้าฉากนะคะ ช้างก็จะเยอะแยะหน่อย มีใครจำเชือกไหนได้บ้าง หนูจำไม่ได้เลยสักตัว เห็นแต่ตูด ช้างกินน้ำ แล้วหนูจะเดินไปทางไหนดี เดินไปทางนู้นดีกว่า ยิ้มอยู่นะ ยิ้มให้อยู่นะ <laughs> คุณรุงชุมพล มีใครบ้าง มันมีตรงไหนบ้าง อ้อมเพิ่งมานะคะ อ้อมเลยไม่รู้ว่ามีตรงไหนบ้าง น้องไปดูทางก่อน พลายชุมพลสุดหล่อ โอ้ ฝั่งโน้นทหารก็กำลังเตรียมเลยนะคะ อ้อมเดินเล่นดูดีกว่า ช้างน้อย มีแต่เชือกเท่ๆ ใช่ค่ะ มีแต่เชือกหล่อๆเลยนะคะ นี่ก็จะน่าจะเป็นขบวนแห่นาคนะคะ ก็จะมีเชือกที่แต่งหน้าแต่งตานะคะ เชือกนู้นก็กำลังแต่งหน้าอยู่นะคะ นอนให้แต่งสบายใจเลยนะคะ ต้องไปเดินเล่นดีกว่า เราเดินหนีช้างก่อน ช้างเยอะ เฮ้ย อย่าว่าแก้วตาเหรอ พี่ลุน ลุน ค่ะ แก้วตาเหรอ แก้วตา สวัสดีพี่อ้อมหน่อยเร็ว แก้วตา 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเฉยๆสวัสดีค่ะเฉยๆงอแงอยู่ เพิ่งตื่นบ่ นอนไหนคะ นอนค่าย ช้างก็จะมีนอนที่ค่ายวีรวัฒน์ แล้วก็จะมีนอนที่หลังลานแสดงช้างนะคะ เพราะว่าช้างเยอะมาก ปีนี้น่าจะร้อย อ้อมเพิ่งมาค่ะ เปิดทิ้งไป เพิ่งมา เพิ่งมา แก้วตา ไหนเต้นให้ดูหน่อย วันนั้นขี้โกงไม่ยอมเต้นให้ดูเลย
เต้นเนาะดูอาการแล้ว
<laughs> ดูอาการง่วงนอน ดูตายังจะหลับ แม่ปลุกหนูมาแต่เช้าเลย เดี๋ยวหนูเดินเล่นพาไปดูช้างเชือกอื่นก่อนนะคะ อ๋อ ตอนนี้ก็กำลัง ลงหญ้ากันนะคะ เดินต้องระวัง ไม่ใช่ระวังรถนะคะ ในสุดนี้ ระวังช้างค่ะ นี่ อีกสองเชือกยืนกินหญ้า อ๋อ วันนี้มีทั้ง น่าจะมีทั้งอ้อย แล้วก็มีทั้งหญ้านะคะ ใครเนี่ย ทองคำหรือทองแท่งกำลังนอนเล่นเลย อย่าว่าไม่เต้น หมอยังไม่เต้นเลย เดี๋ยวหมอนัดมานะคะ หมอนัดมา ดูทองคำทองแท่งให้กวาดตัวให้ นี่น่ารักจัง ดูดู น้องนอนให้พี่ควานกวาดตัวให้นะคะ ทำความสะอาดก่อนเข้าฉาก ทางโน้นก็กำลังเตรียมนักแสดงก็กำลังเตรียมตัวเข้าฉากนะคะ เราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็แจกหญ้าลงหญ้าให้ช้างนะคะ ก็ได้รับสนับสนุน ถ้าจำตัวเลขไม่ผิดนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ ตัน หรือเปล่า หนูไม่มั่นใจ นี่นะคะ ก็เจ้าหน้าที่กำลังลงหญ้า แจกจ่ายหญ้าให้ชาวช้างนะคะ ช้างอยู่บริเวณนี้เยอะมาก ใครเป็นใครไม่รู้จักเลยนะคะ ปิดหน้าปิดตากันไปหมด แล้วก็จะมีช้างตกงานเยอะนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย สะดุด อันนี้แก๊งไหนหนูก็ไม่รู้นะคะ ถ้าเกิดรู้จักก็ บอกหนู อันนี้ใคร โอ้ รถลงหญ้ามีหลายคันเลยนะคะ อันนี้คันหนึ่ง นะคะ ตรงนี้อีกคันหนึ่ง ช้างเดินหนี อันนี้ใครเนาะ อันนี้พี่ไหวเหรอ พานทองเพชรนะคะ ทองเพชรไม่น่าจะมา อันนี้ใครเรามาแอบดูผู้ชายแต่งตัวนะคะผู้ชายควานช้างแต่งตัว แล้วก็ทางด้านโน้นทหารก็กำลังแต่งตัวนะคะ พม่า กับคนไทยจับมือกัน สักครู่ พม่ากับคนไทยมันจับมือกัน แอบอยู่ด้วยกันนะคะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ส่วนอันนี้ใคร อืมจะถึงซุ้ม แก๊งบัวบานหรือเปล่า น่าจะอยู่ตรงนี้กันเกือบทุกปีนะคะ โอ้รถย่าอีกคันนะคะ อืมควานเลนนะคะ สวัสดีค่ะพี่เลน ขายอะไร
ขายกล้วยครับกล้วย
ให้ใคร
ยังไม่ได้ขายครับ
ยังไม่ได้ขายช้างอยู่ไหน
กำลังเดินมา
ช้างเดินมาแล้วใครขี่ช้างช้างใคร
ของตะเหมาแล้วก็
อ๋อ อ๋อ สามเชือกพ่อมหาทองคำใครอีก
ขวัญเมือง
ขวัญเมือง
ครับ
แล้วก็หนุ่มเสกจะมายืนอยู่ตรงนี้ อ๋อจะมายืนตรงนี้ก็ ยืนรอเข้าฉากก็เลยมีอาหารนะคะตรงนี้นะคะ หลังหลังอะไรหลังลานแสดงเนาะ หลังลานแสดง จ้ะ หลัง ประรำพิธีประธานนะคะ นี่มาเจอบัวบานแล้วนะคะอันนี้ก็ซุ้มบัวบานขายของนะคะ นี่คุณบัวบาน นี่อะไรชื่อเนาะนาโน ใช่ไหม โอ๊ยหนูเดินจนหอบ นี่บัวบาน บัวบานสวัสดี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะให้หน่อย มองหน้าตาขวางกันอันนี้ใครอ่ะ อันนี้ทองเพชรหรือเปล่า ใช่ค่ะน้องช้างขายมีขายของขายเพียบเลยนะคะ อันนี้ทองเพชรหรือเปล่า เดอะแก๊งอยู่นี่ เดอะแก๊งอยู่นี่ สวัสดีค่ะ ขายขายขายอยากกินกล้วย <laughs> มีละห้าสิบคะแนน เหมือนบ่ <laughs> อันนี้ก็รอเข้าฉากกัน สวัสดีค่ะ อันนี้เดอะแก๊งก็อยู่กันข้างหลังลานแสดงอยู่ตรงข้ามกับบัวบานเลยนะคะ วันนี้ก็มาเดินเยี่ยมนะคะ ก็จะมีหลายเชือกเลย กี่เชือกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเชือกนะคะ หกเชือก มีใครบ้างเนี่ย มีใครบ้างเนี่ย ใครเนี่ยกำลังอึเลย ใครเนี่ย กำลังฉี่ฉี่เลย อ่ะ สวัสดีค่ะ อุ้มบุญเหรอ อุ้มบุญกำลังฉี่เลยค่ะทุกท่าน อุ้มบุญ อุ้มบุญกำลังฉี่เลย จะหลับแล้วดูตา ฉี่ไปหลับไป พร้อมเข้าฉากไหมลูก พร้อม ตาจะหลับแล้วดู อุ้มบุญกำลังฉี่แล้วก็อุจจาระนะคะ แล้วก็นี้ก็น่าจะเป็นพี่ นะคะ ส่วนนู่นใคร เลิศรักเหรอ เลิศรักแน่ๆนะคะ อยู่ใกล้ๆกัน เดี๋ยวอ้อมเดินต่อก่อน หาหาทางไปก่อนนะคะ ของขายเยอะมากนะคะ ของขายเยอะมาก อันนี้ใครเอ่ย ใครเอ่ย ควานอยู่ไหนไม่มีควานอย่าเข้าหาช้างโดยเด็ดขาดนะคะ อันนี้ช้างของแหลน ชื่ออะไรไม่รู้จักนะคะ ฝั่งนี้ มีสองเชือกกำลังเล่นน้ำเลยนะคะ หมดแล้ว หมดแล้วหรือ นี่นักเรียนก็น่าจะมาชมการแสดงนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นรอบ เอ่อ รอบแสดงสดนะคะ ก็คือให้ให้นักเรียนเข้าชมฟรีนะคะ นักเรียนเข้าชมฟรี เดี๋ยวอ้อมเข้าไปแอบดูทางนี้ก่อน อืม ฉากหลังทหารก็กำลังเตรียมตัวกันเลยนะคะทางนี้ อันนี้น่าจะเตรียมฉาก ฉากอะไร ฉากบวชนาคนะคะ น่าจะมีบายศรีด้วย อ๋อ พี่ช้างของเราก็ยืนรอเข้าฉากฝั่งโน้นด้วย เดี๋ยวหนูไปดูก่อนว่าเป็นใครบ้างนะคะ เดี๋ยวดูก่อน อืม ทีมนักแสดง ทีมเข้าฉากมายืนรอกันตรงนี้เยอะแยะเลย ไปแอบดูพี่ช้างก่อน มีใครมั่ง อ้อมจะรู้จักสักเชือกไหมให้ถ่าย นี่ช้างงานะคะช้างงา หล่อมากอ๋อจำได้แล้วอันนี้ป่องเบียร์แน่เลยจำควานได้ สวัสดีค่ะ ดีค่ะอันนี้ชื่ออะไร ทองเงินอันนี้คะ ชุมพล ชุมพลทองเงินแล้วก็ป่องเบียร์นะคะ เวเอ่อวิธีที่จะจำช้างได้นะคะจำควานนะคะเราเห็นควานเรารู้เลยว่าช้างชื่ออะไรนะคะอันนี้ก็มายืนรอเข้าฉากมากินหญ้ายืนรอเข้าฉากทางด้านนี้นะคะ เดินไปพูดไปเหนื่อยมาก เดี๋ยวหนูวนไปดูทางนี้ก่อนของใครเอ่ย อันนี้ใครอันนี้ไม่รู้จัก อ้าวพี่น้อยอ้าวพี่น้อยอันนี้ชื่ออะไร ช้าง ช้างชื่ออะไรคะ พลายงาม เดินจนเหนื่อยเดินรอบสนามแล้วนะคะวันนี้ เดี๋ยวจะไม่ได้เปิดหน้ากากก่อน แล้วก็อยู่ตรงนี้อีกสองเชือก นี่ นี่นะคะชื่ออะไรเขากำลังคุยงานกันอยู่ เนาะ ก็อันนี้อีกเชือกหนึ่ง โอ้แล้วก็มีอีกเชือกหนึ่งแอบอยู่หลังต้นไม้ตรงโน้น ชุบนู่นทางโน้นนะคะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ อ้อมเดินรอบสนามแล้วนะคะ นี่ก็ซ้อมรอเข้าฉากเจ้าหน้าที่ ก็มาอยู่ประจำจุดนะคะอยู่ประจำจุดแล้วก็น้องๆนักเรียนที่วันนี้นะคะมาชมการแสดงฟรีก็เริ่มทยอยขึ้นอัฒจันทร์ไปนั่งกันแล้วนะคะนี่ทหารเตรียมการ ออกรบ นะคะ ออกรบมีอะไรนะ ปืนใหญ่ มีปืนใหญ่ด้วย นู่นอุ้ยมาแอบดูตูดพม่า นะคะ กลับกล้องก่อน ถ้าเกิดวันนี้แม่แม่ เอฟ ซี คนไหนมาเที่ยวนะคะถ้าเจออ้อมนะคะอ้อมแต่งตัวอย่างนี้นะคะอาจจะจำหน้ากันไม่ได้ก็แวะทักทายกันได้นะคะเดี๋ยววันนี้คลิปนี้อ้อมขอจบละจบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดแสดงสดนะคะเอ้ยถ้าเกิดมีเริ่มการแสดงเดี๋ยวอ้อมจะไลฟ์ให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ